สวัสดีค่ะก้าวจาก JW Tech นะคะ วันนี้นะคะก้าวจะมานำเสนอสินค้าจากแบรนด์ ARITA ที่ทาง JW Tech เรานะคะ เป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการค่ะ ค่ะ และแบรนด์ ARITA นะคะ เป็นแบรนด์สินค้าที่มีคุณภาพสูง สัญชาติมาเลเซีย มีฐานผลิตอยู่ที่ประเทศไทย ดังนั้นนะคะ ลูกค้าสามารถเชื่อถือแล้วก็มั่นใจได้อย่างแน่นอนค่ะ วาล์วนะคะ คืออุปกรณ์ที่ทำหน้าที่กำหนดการเดินทางของน้ำว่าจะให้น้ำไหลหรือไม่ให้น้ำไหลบอลวาล์วนะคะ เป็นวาล์วที่ใช้เปิดปิดและควบคุมอัตราการไหลของน้ำด้วยการหมุนในระยะ เก้าสิบ องศา เรียกว่าบอลวาล์วนะคะ เนื่องจากตัววาล์วเป็นรูปทรงกลมเจาะรูตรงกลางคล้ายกับลูกบอล หากต้องการเปิดน้ำให้ไหลผ่านนะคะก็จะต้องหมุนวาล์วให้รูที่เจาะเนี่ยขนานกับเส้นท่อ หากต้องการปิดนะคะ ก็หมุนให้รูที่เจาะเนี่ยตั้งฉากกับเส้นท่อค่ะ และรุ่นที่กาวจะมานำเสนอในวันนี้นะก็คือนี่เลยค่ะบอลวาล์ว เอส เอส Model เอส บี เอ เอฟ สองศูนย์สี่ ค่ะ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่าซีรีส์ เอส เอส นี้นะคะเหมาะสมกับการทำงานจำพวก food grade ที่มีอุณหภูมิค่อนข้างสูง และงานอื่นๆ มีให้เลือกหลากหลาย ให้เหมาะสมกับขนาดนะคะกับงาน ตัวเรือนนะคะจะมีจุดยึดติดกับท่อแบบเกลียว หน้าแปลนชนเชื่อม สวมเชื่อมเป็นต้นค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจสินค้าจากแบรนด์ ARITA นะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าอื่นๆ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามกับทาง JW Tech เราได้เลย ไม่ว่าจะเป็นทางเว็บไซต์ อีเมล ไลน์ แอดหรือว่าเบอร์โทรนะคะ ครบถูกเร็วดีที่นี่ที่เดียวที่ JW Tech ค่ะ